ครั้นเมื่อแอปเปิลสีทองที่มีไว้แด่เทพีที่งดงามที่สุดได้ร่วงหล่น การต่อสู้ของเหล่าเทพีจึงได้เกิดขึ้น จนเหลือเพียงสามเทพี คือ
เฮรา ราชินีแห่งโอลิมปัส อะธีนา เทพีแห่งปัญญา และแอโฟรไดท์ เทพีแห่งความรัก เมื่อไม่สามารถตัดสินว่าควรมอบแอปเปิลทองนี้แก่ผู้ใด ซุสจึงได้ให้เจ้าชายปารีสแห่งกรุงทรอยเป็นผู้ตัดสิน เทพีทั้งสามได้ยื่นข้อเสนอให้แก่ปารีส เฮราจะทำให้ปารีสกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจที่สุดในโลก อะธีนาจะทำให้ปารีสกลายเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก และอโฟรไดท์จะทำให้ปารีสได้หญิงที่งามที่สุดในโลกมาครอง
ปารีสถูกใจข้อเสนอของเทพีอโฟรไดท์มากที่สุด จึงได้มอบแอปเปิลทองที่มีไว้แก่เทพีที่งดงามที่สุดให้แก่นาง ทำให้เฮรากับอาธีนาไม่พอใจเป็นอย่างมาก
เมื่อเวลาผ่านไป ปารีสได้รับภารกิจให้ตามบิดาไปสานสัมพันธ์กับราชาแห่งสปาร์ตา แล้วได้พบกับราชินีเฮเลน เขาเกิดตกหลุมรักในความงามของนางในทันที ข้อเสนอของอโฟรไดทีจะมีผลก็ต่อเมื่อปารีสได้พบกับหญิงที่งามที่สุด เธอจึงได้ช่วยปารีสในการลักพาตัวเฮเลนแห่งสปาร์ตามา
เมเนเลอัสผู้เป็นสามีของเฮเลน จึงได้เรียกกษัตริย์แห่งกรีกทั่วหล้า ที่เคยได้สาบานตนเมื่อครั้งไปสู่ขอเฮเลนแห่งสปาร์ตาว่า หากเฮเลนเลือกใคร คนคนนั้นจะต้องเคารพและพร้อมที่จะปกป้องสามีที่เธอเลือก ทำให้ทุกคนต้องออกจากบ้านเกิดมาทำสงคราม ณ กรุงทรอยแห่งนี้